คนไหนตายถามจริง <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวนะ ก็ไม่คิดว่าแกจะได้เซตนี้นะ เซตไอเพิงจากตอนนั้น <laughs> เดี๋ยวฮานามิมาดิ
อยู่ไหน
เรามี magic เรามีมายากลให้ดู
ฮะ
ไม่มี damage กรดอ่ะอ๋อไม่ได้ฮามิ
อ๋อประสงค์ไว้แล้ว
มันทำเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าระเบิดเดี๋ยว
<chuckles> ว้า <chuckles>
はい、皆さんこんにちは、私はサンデーสวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Core Keeper ผจญภัยในโลกใต้ภพใน part ที่ 15 แล้วนะครับ ก็วันนี้ ฮานามิไปไหนวะ
อุ้ย
อ๋ออยู่นี่ <laughs> ก็ยังคงอยู่กับฮานามิเหมือนเดิมนะครับมีการใส่ชุดไอวี่ที่ได้เมื่อ
<chuckles>
part ก่อนด้วยนะเนี่ย โอเค ใน part นี้นะครับ เดี๋ยวจะไปทำฟาร์มกันซะหน่อยดีกว่า แต่ว่าจะเป็นฟาร์มที่จะใช้ในการเก็บเลเวลพวกนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการต่อสู้ระยะประชิด การต่อสู้ระยะไกล แล้วก็กำลังกายด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะเป็นฟาร์มที่เราจะสามารถตี monster เนี่ยได้กันแบบรัวๆ แล้วก็ได้กันแบบอยู่เรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลองทำกันดูนะ ซึ่งจุดที่จะไปทำฟาร์มนะครับ นั่นก็คือจุดเกิดของตัวบอสแมลงนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอเตรียมของอะไรให้พร้อมก่อน เตรียมของพร้อมไหม
แล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมอ่ะไปกันเลยดีกว่านะครับ เราก็นั่งรถไฟไปบริเวณข้างล่าง เดินทางมาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเทคนิคที่จะใช้ในการฟาร์มเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะเรียกบอสออกมา แล้วก็ทำให้ตรงจุดที่แบบบอสมีการเสกแมลงเนี่ยให้มันมีการเดินออกมานั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะทำเหมือนกับว่าอะไรนะทำให้พื้นมันหายไปหนึ่งช่องอ่ะ แต่ว่าตรงนี้รู้สึกว่าเขามีการเซตระบบเอาไว้นะครับว่าตัวพลั่วมิถือพลั่วหน่อยดิ ถ้าเราถือพลั่วนะครับเราจะไม่สามารถทำการขุดพื้นตรงบริเวณจุดใกล้ๆบอสได้
อ๋อเหรอ
แล้วก็ถ้าถอยออกมาระยะไหนวะมันห้ามขุดหมดเลย <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
โอ้โอ้
ตรงนี้ก็จะเริ่มทำการขุดได้แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำให้ตรงนี้เนี่ย มันอะไรนะมิทำเป็นวงกลมได้ปะคือเราก็แค่ไล่ขอบที่มันไม่ให้เราขุดอะไล่วนไปเป็นวงกลมไปเรื่อยๆนะครับอ่ะมาขุดกันยาวๆ อ๋อ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่ฮานามิขุดแบบอะไรนะ limit ที่มันให้ขุดได้เลยใช่ไหม
แล้ว
อ๋อ เอ้ยมันก็ดูกลมดีนะ <laughs> ดู
กลมบล็อกเลย
รู้สึกว่าคนเขาก็แบบ generate มาให้แบบมันดูกลมๆดีนะครับตรงนี้ก็อาจจะมีพื้นที่แปลกๆแต่แบบที่มันมีการ spawn อยู่นะแล้วก็ทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทางเดินของตัวแมลงที่แบบว่ามันเกิดมาจากข้างในเนี่ยให้แบบมันเป็นเส้นตรงไปสักทิศทางหนึ่งของตัววงกลมกันแล้วกันนะ อย่างเช่นด้านนี้ มันสุดตรงไหนว่าตรงนี้งั้นเหรอ ตรงนี้ขุดไม่ได้ อันนี้ขุดได้นะครับ งั้นหมายความว่าเราก็ต้องทำอย่างนี้ก็คือวางกำแพงนะครับ ให้มันยืดยาวมา คือนี้คำแนะนำก็คือให้ใช้กำแพงของตัวแมลงเองนะ คือรู้สึกว่าถ้าหากใช้แบบกำแพงหินกำแพงไม้อะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าแมลงมันจะเจาะได้เหมือนกัน เพราะงั้นก็ใช้แมลงใช้กำแพงของตัวมันเองนี่แหละ <laughs> มันจะได้ไม่ต้องหลุดอะไรออกมานะครับ แล้วเราก็ทำทางตรงมาแบบนี้ก็น่าจะโอเคแล้วมั้งตรงนี้ก็อาจต้องแบบมีการวางสะพานให้เดินผ่านก็ได้เล็กน้อย แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยให้ครบทั้ง 5 จุดที่เป็นจุดสปอนของตัวแมลงนะครับ โอเคทำการทำจุดเตรียมตัวสำหรับการฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ กลับไปเตรียมของกันก่อน เดี๋ยวเราก็ไปเอาตัวเทวรูปที่ใช้ในการเชิญบอสนางพญากลับมาด้วย
<laughs> คนไหนตายถามจริง
<laughs> เดี๋ยวนะ ก็ไม่คิดว่าแกจะเล่นเซตนี้นะ เซตไอเพิงจากตอนนั้น <laughs> ตอนนี้
สอบสวย
ก็ทำการต่อทางรถไฟมาถึงจุดฟาร์มกันเลยทีเดียวนะครับ มา ตอนนี้พร้อมไหม
มอมแวว
พร้อมแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
มาก่อนอื่น
เปลี่ยนเซตกัน
ฮะ เปลี่ยนเซตก่อน โอเค ตรงนี้อาจต้องแบบมีการทำประตูกัน monster ภายนอกเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อัญเชิญบอส วึง ทาดา สวัสดีครับ ไม่ตีเราด้วยอ่ะ
คนดี
<laughs> เขาเป็นคนดีจังเลย ไม่ตีเราด้วย นี่แน่ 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 ก็หลักการนะครับ ก็แค่ตีให้บอสอ่ะ เลือดมันไปอยู่ในตอนโกรธให้ได้ อ๋อ skill ทำงาน <laughs> โอ้โหอ่านบอสล้วนๆ <laughs> นี่แน่
โอ้โห
นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย เต็มหัว ฮานามิช่วยตีบอสหน่อย
ตุยตุยตุย
ตุ๋ยตุ๋ยดีมาก อ่ะกดแล้วกดแล้วกดแล้วพอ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  อ่ะที่เหลือนะครับก็แค่ไปยืนรอบริเวณขอบขอบรอบนอกเนี่ย <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาวิธีเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับตัวกรดจากตัวบอสเหมือนกันนะว่ามันมีพื้นอะไรบ้างที่ถ้าหากเราวางไปแล้วอ่ะมันจะไม่เกิดกรดเพราะอันนี้ถ้าหากว่ามีกรดตลอดเวลามันก็รู้สึกว่าเอ้ยรำคาญเหมือนกันเนอะแล้วเราก็ลืมคิดไอ้เรื่องเตรียมกรดไปฮานามิหนอนมะเร็งใครอ่ะ
อืม
เนี่ยหนอนแกต้องเดินเรื่อยๆนะ แล้วก็ต้องดูว่าหนอนไม่ใช่ตัวหนอนมันสนใครบ้างเนี่ยแล้วเราก็ทำการตีนะครับแต่ว่าตอนมาตีที่เนี่ยก็ขอให้ปิดไอ้ skill อะไรนะปิด skill พลังของอาร์ซีออสไปด้วยนะครับไม่อย่างนั้นมันจะทำลายกำแพงทิ้งได้ <laughs> ที่เหลือแค่ต้องหาวิธีอ่ะเนอะเดี๋ยวมิฝากด้วยเดี๋ยวขอออกก่อน
อ๋องั้นฉันอยู่เล่นกับมันก่อนแล้วกัน <chuckles>
เปล่าคำถามคืออยากจะรู้ว่ามีพื้นอะไรบ้างที่มันจะกันกรดให้มันแบบไม่ออกมาได้อะ ลองทำโต๊ะคราฟดูสิมีไหม <laughs> เราใช้พื้นไม้ได้ไหม
หรือเราใส่แหวนอะไรได้ไหม
ไม่มีแหวนกันกรดมิรู้สึกจะไม่มีแหวนกันกรดนะ อึบชึบอึบชึบอึบชึบอ่ะไอ้นี่ล่ะ บอสจ๋าพื้นไม้แกมีกรดขึ้นมาได้ไหม <laughs> ยิงมาไหนดิเนี่ย เอ้าขึ้นเต็มเลย <laughs> ไม่ได้ เดี๋ยวหาพื้นที่มันกันไอ้นี่ได้ก่อน อ๋ออุ้ยได้ผลด้วย
อ๋อ
<laughs> เราใช้อันนี้มิเราใช้อะไรนะกับดักหนาม
อ๋อ <chuckles>
<laughs> กับดักน้ำนะครับพอยืนไปปุ๊บมันจะไม่เกิดอะไรนะไม่เกิดวงพิษไอ้วงกรดขึ้นมาเห็นปะยืนได้ปกติเลยเย้ <laughs> ฮานามิช่วยขุดหน่อยเยอะเหลือเกิน <laughs> ช่วยขุดหน่อย <laughs> ช่วยขุดหน่อยเดี๋ยวจะวางใหม่นี่เนี่ยเราต้องวางเจ้าสิ่งนี้นะครับมา
<chuckles>
นี่วางเยอะๆเลยวางเยอะๆวางเยอะๆวางเยอะๆนี่ ยิงเราเลยบอสยิงเราหน่อย ยิงกันหน่อยระหว่างนี้ตีลูกน้องเล่นนี่ครับนี่เห็นไหมไม่มีกรดอยู่ตรงพื้นแล้วนะครับ <laughs> มาเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ผมขอลองเทสหน่อยนะครับว่าเราวางอย่างอื่นได้ไหมอย่างเช่น ถ้าหากเราเปลี่ยนมาใช้เป็นพื้นโอ้ยเต็มหัวเลย <laughs> เอาพื้นหินดิ พื้นหินได้ไหมจ๊ะไหนดูซิ พื้นหินไม่ได้นะครับแต่ทิ้งเลยแล้วถ้าหากเราใช้พื้นสลามปกติล่ะอันนี้เอามาลองเทสดูนะว่าถ้าพื้นสลามปกติที่เรายืนได้แต่เดินหนืดแต่ไม่มี damage กรดอ่ะอ๋อไม่ได้ฮะมิ
อ๋อประสงค์ไปแล้ว
<laughs> มันทำเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าระเบิดเดี๋ยว <laughs> ตัวทีเผลอถือระเบิดอยู่
<chuckles> ว้า <chuckles>
<laughs> นี่ไง how to clear <laughs> เคลียร์เลย
<chuckles>
<laughs> ตัวทีเผลอหยิบระเบิดลูกระเบิดใหญ่มานะครับงั้นหมายความว่า
โอ้ย
มีพื้นหินเดี๋ยวต้องขุดออกขุด อันนี้
อยู่ใน safe house อยู่ <chuckles> safe zone
เซฟ อ๋อคือถ้าอยู่ไกลเกินบอสยิงไม่โดนเหรอเอ้ยยิงไม่ได้เหรอ
อืมยิงไม่ได้มันยิงใครไม่ได้
อ๋อ นี่ วาง วางอันนี้เผื่อวางทับข้างบนไม่ได้เอ้ยเกือบโดน นี่ น่าเป็นไง <laughs> เท่านี้เราก็สามารถยืนยิงได้อย่างสบายใจแต่ว่า ฮานามิไอ้พื้นกระดักหนามอ่ะมันใช้ดีบุกนะไปช่วยกันขุดดีบุกก่อน <laughs>
<chuckles>
เอ๊ะโดนอะไร <laughs> เดี๋ยวนะมันมีกรดอยู่
มีกดซ่อนในกำแพง <chuckles>
<laughs> มีกรดซ่อนในกำแพงด้วยนะครับตอนนี้เราก็แค่อะไรนะเดินออกห่างจากบอสนะครับแล้วก็ทำการให้บอสมันสงบนิ่งก่อนแล้วเราก็ทำการเข้ามาตกแต่งนะครับก็คือทำการถอดกรดออกทำการขุดเจาะกำแพงเพื่อเพราะว่าอะไรนะถ้าหากเราอยู่ห่างกับบอสมากๆอ่ะบอสมันก็จะไม่ยิงเราใช่ไหมเมื่อกี้ที่แกลองอ่ะ
ใช่ไม่ยิงไม่ยิง
ไม่ยิงเราเลยนะครับแล้วก็ตรงจุดที่เมื่อกี้นี้เรามาผมยืนตีสิเมื่อกี้ผมทำการยืนตีตัวบอสเนี่ยตรงนี้มันมีกรดใช่ไหมเราแค่วางกับดักไว้ <laughs> ความจริงก็คือวางให้รอบตัวบอสไปเลยก็ได้ยิ่งดีเลยนะครับคือบอสเนื่องจากว่ามันเป็นบอสที่มา spawn ลูกน้องมาเป็นการโจมตีแบบเป็นหลักๆไงเราเลยสามารถใช้เทคนิคนี้ในการทำฟาร์มได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวขอทำการวางพื้นตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน4 3 2 1หมด <laughs> รู้สึกว่าตรงนี้ต้องใช้กับดักร่วมๆ2 3อาจจะ 400-500 อันด้วยซ้ำครับถ้าหากว่าจะทำการ fill พื้นที่นี้ให้แบบมันเต็มแบบจนเต็มที่ได้เลยเนอะตอนนี้พร้อมไหมมิ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมครับโอเคเราก็ต้องทำการตีบอสให้มันกลับไปโกรธอีกครั้งนึงนะครับเพราะว่าตอนบอสโกรธเนี่ยมันจะเรียกลูกน้องได้ค่อนข้างจะไวมากตรงนี้เราก็นี่เดินออกเดินเข้าเดินออกเดินเข้า <laughs> เท่านี้แกก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วกรดก็ไม่มีทางอยู่ตรงพื้นด้วยงอยอดเยี่ยมตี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 โอเคกดแล้วมี
อืม
เดี๋ยวตีให้เลือดมันแบบใกล้ๆหมดไปเลยจะดีกว่าไหมเนี่ย
ตี
เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะครับเอาประมาณว่าเหลือสัก1 ใน 4ก็น่าจะโอเค แล้วมีตรงไหนที่แบบมันมีลูกน้องเกิดแล้วอ่ะก็วิ่งไปรอบๆดูก่อนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องแบบเฝ้าทางเดียวก็ได้ นี่เนี่ยนี่เนี่ยตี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 รวมพึ่งมาดาเอาไปยิงบี้เฉย <laughs> โอเคลงเลื่อนรถจะมาถึงประมาณงองูแล้วนะครับแล้วเราแค่ออกมาแล้วก็นี่ครับมายืนรอนี่ครับมายืนรอตรงบริเวณปากทางนี้ครับแล้วก็เวลาที่ลูกน้องมันออกมาเนี่ยเราก็สามารถทำการตีมาได้แบบนี้แล้วก็แบบมันตีฟรีด้วยนะเพราะว่าลูกน้องทั้งหมดของตัวบอสรวมผึ้งมารดามันไม่มีตัวตีไกลเลย <laughs> คือข้อดีของมันคือมันไม่มีตัวตีไกลเลยนะครับคือเราก็สามารถทำการฟาร์มเวลจากที่นี่ได้แต่ข้อเสียของการทำฟาร์มนี้รู้สึกว่า มันไม่มีของ drop ใช่ไหม จะแบบหรือเปล่าวะหรือเปล่าวะรู้สึกว่าลูกน้องมันจะไม่มีของ
อืม
drop นะเนี่ยเห็นปะตีไปมากแค่ไหนก็คือมันจะไม่มีการ drop ทั้งเนื้อไม่มีการ drop เส้นใหญ่อะไรพวกนี้นะครับคือมันเป็นเทคนิคที่ใช้สำหรับในการฟาร์มเวลโดยเฉพาะเลยนะบอสก็ยิงกรดมาดิยิงมาดิไม่มีพื้นบนกรดอะ <laughs> สบายใจอ่ะแล้วเราก็อยู่ฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะอัพแต้ม skill เนี่ยจนพอใจเลยนะครับ
เนี่ยมันยังออกไปเรื่อยๆตอนนี้ฉันยืนอยู่คนเดียวฉันยืนตรงเนี้ยมันก็ยังออกไปเรื่อย
ง งั้น เราลองปรับไหม ปรับให้มันออกปรับให้ทางเดินของแมลงมันออกมาไกลขึ้นน่ะลองดูไหม
อืม
เอาสักทิศหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเอาด้านบนนะเดี๋ยวเราขอลองแก้ด้านบนดูเดี๋ยวขอแก้ให้มันมีให้มันเดินออกมาได้ไกลกว่านี้หน่อย เอ้าต่อทางแล้วเราก็ เอาพื้นออกก่อนดีกว่าลืม
<chuckles> พื้นมันตีหมด
ต้องเอาพื้นออกก่อนดีกว่าลืม เอาออกแล้วก็ออกมาตรงนี้แล้วก็อุดทาง ได้ไหม เนี่ยอันนี้
ระยะนี้อ่ะ
คือสิ้นสุดที่แบบบอสไม่ตีเราเห็นปะไม่ตีเราทั้งคู่เลยแต่คำถามคือแมลงยังเกิดอยู่ไหม
รอมันกันรอมัน <chuckles>
เดี๋ยวรอดู โอ้มันมา
เดี๋ยวนะ อ๋อโอเค
โอเคตอนนี้เราได้ดีไซน์ใหม่แล้วนะครับก็คือด้วยความที่ว่าจะอยู่ที่ว่าอะไรนะขอบเขตของบอสอ่ะคือจุดวงกลมแรกที่เราขุดกันใช่ไหมแต่ว่าถ้าหากว่าเราอยู่ไกลจากบอสมากๆอ่ะบอสมันจะยิงเราไม่ได้แต่ว่าถ้าหากระยะขนาดนี้แบบเนี้ยมันจะยังทำให้ลูกน้องอ่ะยังเกิดออกมาได้และมันก็ยังเลงเราเป็นศัตรูได้อยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น
<chuckles>
ฮานามิ ดีไซน์ใหม่ <laughs> ดีไซน์ใหม่
อืม
<laughs> ดีไซน์ใหม่เลย เดี๋ยวเคลียร์น้องตรงนี้ก่อนเคลียร์น้องเสร็จปุ๊บก็ออกเลยเอาให้อะไรนะเดี๋ยวให้บอสมันรีให้แปลว่ากลับไปสงบก่อน ตอนนี้ก็น่าจะแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการขยายทางให้มันไกลขึ้นกว่าเดิมนะเพื่อให้บอสเนี่ยไม่ต้องมีการยิงเรื่องเกี่ยวกับกรดใส่เรานั่นเองนะครับอ้าวพร้อมไหม
เออเรียน
พร้อมแล้วก็ตีให้โกยอีกรอบหนึ่ง <laughs> หลักสูตรเดิมๆครับแต่ตรงในข้างในเนี่ยต้องมีการวางพื้นเอาไว้เพื่อให้บอสอะไม่สามารถไอ้นี้ได้เนอะอ้าวบอสนิ่ง <laughs> อย่านิ่งสิพี่ <laughs> ยืนนิ่งอ้าวกดแล้วเราก็หลักการเดิมครับผมนี่ตีให้เลือดแบบใกล้ๆหมดโอ้ยเจ็บ <laughs> โอเคมิไปไหนลองดูซิว่าพวกเราวางกันไกลจริงไหมเนี่ยถ้าหากสังเกตนะครับถ้าหากอยู่ไกลขนาดเนี่ยเราก็ยังเห็นบอสอยู่นะและบอสก็ยังไม่มีการ regen ด้วยแล้วก็ลูกน้องเนี่ยก็ยังออกมาให้เราตีฟรี
<chuckles>
<laughs> โอเคด้านนี้เคลียร์แล้วนะครับด้านนี้คือบอสไม่ตีเราได้นะแล้วก็ทีนี้เราแค่วิ่งอ้อมด้านนอกมา แล้วก็มาดูแต่ละฝั่งนะครับดูซิว่าตรงไหนที่เราวางใกล้กันไปหรือเปล่าถ้าอยู่ตรงนี้ล่ะ ถ้าอยู่ตรงนี้ บอสไม่ตีเรานะครับจะเห็นว่าไม่มีเสียงเพลงด้วยนะเราก็ตีฟรี <laughs> ไปต่อครับเราก็แค่วิ่งวนรอบนอกวิ่งวนรอบนอกไปแล้วตรงนี้ล่ะ
เออ
เดินไปได้จ้า บอสไม่มีเสียงเพลง เอ๊ะตรงนี้มีเหรอ เอ๊ะทำไมตรงนี้มันทำได้
ตรงนี้ไง
ตรงนี้เหรอ
เออตรงนี้ได้ <chuckles>
ตรงนี้ได้ถ้างั้นตรงนี้เดี๋ยวต้องอะไรนะขยายมาอีกหนึ่ง นี่ยิงได้ป่ะเนี่ยตรงนี้ยิงได้โอเคงั้นตรงนี้ต้องถอยมาหนึ่งแต่ว่ารู้สึกว่าตรงลูกน้องมันไม่พ่นป่ะ
ไม่พ้นตรงน้องไม่พ้น
เนี่ยไม่ ตรงลูกน้องไม่พ่นแต่ว่าตรงกลางมันมีการพ่นนะครับเดี๋ยวต้องขยายมาอีกสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะตรงนี้เราก็ตีฟรี <laughs> ในที่สุดก็ทำจุดฟาร์ม EXP เกี่ยวกับอะไรนะ ในเชิงต่อสู้ครบแล้วนะครับ ทั้งกำลังกายโจมตีระยะประชิดแล้วก็ระยะไกลด้วย ที่เหลือแค่หาเวลาว่างๆเนี่ยมานั่งยืนฟาร์มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอตีด้านหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็แค่วิ่งวนมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็อ่ะเนี่ยเห็นไหมพอเจอ monster ออกมาแล้วก็ทำการตีไปครับ เอ๊ะเราตีมือเปล่าได้ไหมอ่ะ <laughs> อ๋อไม่ได้ไม่ได้มือเปล่าไม่ถึง
อืม
<laughs> มือเปล่ามันไกลเกินไป <laughs> น่าเสียดาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องคอยดูแลเรื่องเกี่ยวกับ durability ของอุปกรณ์ด้วยนะครับ บางทีมันก็อาจจะอะไรนะ บางทีมันอาจจะพังเร็วถ้าหากว่าเราตีกันเยอะๆ เฉพาะนั้นก็อย่าลืมเตรียมซ่อมหรือไม่ก็ใช้ดาบนี้ก็ได้นะ เนี่ยมันเป็นดาบบทเพลงแห่ง rune ที่มันไม่มีวันพังอยู่แล้ว ก็สามารถใช้วิธีนี้ในการตี monster ไปเรื่อยๆได้นะครับ โอเคเท่านี้ก็ถือว่าทำเสร็จเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยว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 ฮานามิมาดิ
อืมอยู่เลย
เรามี magic <laughs> เรามีมายากลให้ดู
นะ
ดูนี่นะนี่เห็นไหมเห็นไหมเราเห็นเรามือเปล่าใช่ป่ะนี่
แบบ อือหือ
เห็นไหมตีไม่ได้เพราะเรามือเปล่าแต่คอยดูนะนี่
<giggles>
<laughs> อันนี้ผมใช้พลั่วไม้นะครับเนี่ยเอาพลั่วไม้ตีนะแต่ด้วยความที่ว่าพลั่วไม้อ่ะมันพังไปแล้วเราเลยตีถึง
<chuckles>
<laughs> แต่ว่าเวลาเราถือแบบมือเปล่าเราตีปกติไม่ถึงนะแต่เนี่ยตีถึง <laughs> ก็ตลกเลยดูดิ
<giggles>
เราไม่ต้องแบบเนี่ยมือเปล่าต่อยไม่ได้แต่พลั่วพังๆไม่มีแอนิเมชันถือพลั่วก็ตีได้เฉยเลยเอาแปะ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 
โอ้ตีฟรี <chuckles>
แล้วก็เท่าที่ผมลองสังเกตมานะครับรู้สึกว่า
โอ้ย
skill เกี่ยวกับการต่อสู้อ่ะทั้งระยะประชิดกับระยะไกลอ่ะมันไม่ได้นับแบบว่า damage เราแรงแล้วยิ่งขึ้นเยอะนะมันจะนับจากการที่ อะไรนะเราตีเยอะๆอ่ะยิ่งตีเยอะมันยิ่งเพิ่มเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าหากเป็น skill ที่เกี่ยวกับกำลังกายเนี่ยมันจะต้องทำการกำจัดศัตรูคือถ้าหากว่าใครที่จะฟาร์มเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้อ่ะให้โจมตียังไงก็ได้ให้มันรัวที่สุดให้ได้มากที่สุดอ่ะแค่นั้นพอแต่ว่าถ้าหากเป็นกำลังกายเนี่ยก็แนะนำว่าให้ค่าให้ได้มากที่สุดประมาณนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นั้นก็เราขอ up skill เกี่ยวกับการต่อสู้ระยะประชิดก่อนก็แล้วกันก็คือการตีเนี่ยตีไป ตีไปเรื่อยๆ <laughs> อันนี้มันโหมด AFK โดยแท้ <laughs> สำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้กันละกันนะครับก็ถือว่ามีการทำฟาร์มเกี่ยวกับฟาร์ม EXP ได้เกิดขึ้น
เออ มันมีตัวเล็กหลุดมา
มีตัวเล็กหลุดมาเหรอตรงไหนอะ
อืม
ที่ไหนวะ
ข้างล่าง
อ๋อคือ
สี่เหลี่ยม
อ๋อเหลี่ยมเหรอถ้างั้นเดี๋ยวต้องมีการไปปรับเปลี่ยนโมเดลการแก้ไขที่ฟาร์มน่ะไปเรื่อยๆเอาเดี๋ยวโอ้มาเยอะโอ้มาเลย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  <laughs> โอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
<chuckles>
subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเนบ๊ายบายเดี๋ยวเผลอตีพื้นเผลอตีพื้น
เออ <chuckles>
<laughs>